สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลอง2ธัญญะจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะคะ ก่อนที่จะพามาชมนะคะรถคันนี้นะคะ มีการรับประกันที่สุดคุ้มมากๆเลย การรับประกันของเราที่สุดคุ้มนะคะ 1 รับประกันซื้อคืน 100% ระบุในสัญญาอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าลูกค้ารับรถไปตรวจเจอว่าชนหนักมาพลิกคว่ำมาน้ำท่วมมาตัดต่อไม่แท้มา เรายินดีรับซื้อคืน 100% 2. รับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์เกียร์เฟืองท้าย ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ 3. มีเงินชดเชยในกรณีที่รถของคุณลูกค้าจะต้องจอดซ่อมเข้าอู่นะคะ และ 4 นะคะ มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีนะคะ จากบริษัท W Smart นะคะ ดูแลครอบคลุม 77 จังหวัด ปลายยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหาย ฉะนั้นอุ่นใจนะคะ เหมือนมีช่างนั่งติดรถไปก็ว่าได้นะคะ และ 5 นะคะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ การจองรถจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการรับประกันที่สุดคุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาชม Camry คันนี้กันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ 2.5 นะคะ Hybrid DVD นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,500 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 205 แรงม้านะคะ ส่วนรูปทรงด้านหน้านะคะ ไฟและกระจังหน้านะคะ จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นก่อน Minor Change นะคะ จะมีสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ที่แสดงนะคะว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะ จะมีสีฟ้าอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงโตโยต้านะคะ จะมีสัญลักษณ์สีฟ้าแสดงถึงสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ ลดโลกร้อนนะคะ ถัดมาด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ครอบด้วยโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานเดิมๆนะคะ เป็นขอบ 17 นะคะส่วนแก้มด้านขวานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฮบริดสัญลักษณ์ลดโลกร้อนค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ขอบประตูก็จะเป็นโครเมียมให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายนะคะ ไฟนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นก่อน Minor Change นะคะ ไฟก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ถ้าเป็น Minor Change แล้วจะเป็นไฟสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฮบริดติดอยู่เลยนะคะ และมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ เบาะเป็นสีเบจนะคะ เบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะคะ อัตโนมัติ คอนโทรลเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจด้านล่างนะคะ ความปลอดภัยมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ด้านซ้ายปุ่มควบคุมวิทยุ ด้านขวามีปุ่มล็อกความเร็วให้ และมีปุ่ม push start ให้นะคะคันนี้ หน้าจอแสดงเป็นเรือนไมล์นะคะ คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 148,000 กิโลนะคะ จอเป็น DVD นะคะ ระบบแอร์ออโต้ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้นะคะ ส่วนเบาะด้านหลังผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีแอร์ให้ด้านหลังนะคะ และมีช่องที่พักแขนและที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ก็สามารถเก็บขึ้นได้นะคะ อำนวยความสะดวกสบายให้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Camry นะคะ ปี 2012 Hybrid DVD คันนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะหรือสนใจนะคะ สามารถนะคะฝากเบอร์ไว้ที่คลิปนี้ได้นะคะ ส่วนราคาขายนะคะอยู่ที่ 578,000 บาทนะคะ ผ่อนค่างวดปกตินะคะ อยู่ที่ 11,000 บาท 72 งวดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ให้ลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ผ่อนเพียง 3,000 บาทถึงสิ้นปีนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ สนใจนะคะไม่ติดเครดิตให้นะคะ ฝากเบอร์ไว้หรือโทรมาที่เจี๊ยบนะคะ 0843335000 นะคะ ให้โปรโมชั่นนะคะ ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ไปเลยนะคะ ปีหน้าลูกค้าค่อยผ่อนนะคะมกราถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมฝากเบอร์นะคะ หรือโทรเข้ามานะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ